ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม DEVilRIPTIDE อยู่กับ Roblox เกมชื่อว่าอนิเมะตาบอดยิงนะครับผม แต่ชื่อจริงภาษาอังกฤษชื่อว่า
Blind Powell.
Blind Proud นะครับผมอนิเมะ Blind Proud นะครับผม นี่ครับผมย้อนวันวานหน่อยครับผมอยู่กับ Blind Shot นะครับผม
โอ
เกมอันนี้ผ้มเคยเล่นนะครับผม
ยเกือบไปแล้ว
ย้อนวันวานหน่อยนะครับผมมา Blind Shot ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับผมก็เลยมาแนวอนิเมะบ้างเนาะ นะครับ ยังไงเนาะ เป็นแนวอนิเมะนะครับผมเกี่ยวกับ Blind อนิเมะ อะไรสักอย่างนะครับผม มาเริ่มเล่นเลยกันดีกว่า ว้าทำไมมันไม่มีคนวะ แย่จัง เดี๋ยวหาคนก่อนนะครับผม หาห้องมีคนก่อน หอมหวาน ที่ต้องคอย ฉันต้องคอยใครบางคน ต้องคอยให้คนมา หอมหวาน ฉันต้องคอยคน ฉันต้องคอยคนมาเล่นกับฉัน ฉันหอมหวาน จริงๆ เย่เย่ ไปเรื่อยแล้วกู ตอนนี้นะครับผมคนเข้ามาแล้วครับผม1คนนะ เดี๋ยวผมรอเพื่อนอยู่ผมอยากให้เพื่อนเข้ามา แบบนี้ก็อาจจะดูแบบ เหนื่อยๆนายๆ ยังไงไม่รู้นะครับผม เย้ยินดีต้อนรับสู่ อะไรนะกูลืมชื่อแล้ว <laughs> เกมปิดตายิงอนิเมะนะครับผม นะ พร้อมกับเจมส์ จะมาหน้าออฟนะครับผม เป็นไงบ้างเพื่อน นะ
รอลุ้นอยู่
ทำไมในห้องมันมีคนน้อยอย่างเลย
น้อยดิเพราะว่า ตั้งแต่แยกแชทนะ ก็คนน้อยเลย ก็เลยต้อง โอ้โห <laughs> กระสุนวงกาก เฮีย เป็นไงล่ะมึง
เล่นแบบนี้อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ คนมันน้อย เอาดีเอากูโกงอ่ะ เอาดี โกง โกงกูโกง เออ อันนี้กูปิดเสียงในเกมนะเพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ <laughs> กูว่าติดลิขสิทธิ์ชัวร์ ไอ้เหี้ย ทำไมห้า ไม่มีเพลงประกอบอะไรทั้งนั้นนะครับผมท่านผู้ชมอัดแบบอัดสดเลยนะครับผม เวลาแบบไม่มี ใครตัดสินได้นะเจมส์ มันจะแบบ ว่าไอ้นี่ อะไรวะจะพูดอะไรกันแน่วะ
แล้วการสุ่มทีนึงมันใช้เงินเท่าไหร่
250มึงจะเปลี่ยนไหมล่ะ ล็อกอินก่อนนี่ กดหน้าปฏิทินด้านขวาบน
เราอินไปแล้วนี่มันได้เงิน500อยู่
สุ่มได้2ครั้ง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเปิดไว้เนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนเลยสัตว์เอ้ย เหี้ย
ไปที่ไหน สุ่มเอาเขาเรียกว่าเดา
ลุมมึงกับกูค่อยตัดสิน อ้าเหี้ย
อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากู เฮ้ยมีคนมาเข้ามาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ สุ่มเลย
เออ
มีขอบแน่ๆสักหนึ่งตัว มีขอบอ่ะไม่มีเลยมึงโดนมาเพื่อน เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
โอ้โดนคู่
เฮ้ย เหี้ยโดนคู่อ่ะ อันนี้บายเมช็อตอันนี้มันชื่อบายช็อตอะไรสักอย่าง กูโดนมึงอีกแล้วเจม ไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่โดนนะตัวโดนนะโดนนะ
เออ
เอาตรงกลาง ตรงกลางเลยเอาตรงกลางเลยมึงเชื่อกู เย้ นี่แน่ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยใจตรงกันนี่หว่าเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเอาว่ะไอ้สัตว์ โดนโดนโดนกูด้วย
นี่เวฟ
โดน โดนเหี้ย มึงต้องโดน
เออ
โดนคู่เว้ย นี่กระสุนวงจักร มามะ กูมึงเอาขวา กูเอาซ้าย
ได้
แตก แตกแตกแตก เฮ้ยกูขอเย้ เย้ ทรยศ เหี้ย มันแล้วแต่ตา โอ้
โอ้โห
เอา โอ้ยโอ้ย
โดนแม่ง
โดนหมดเลยสัตว์ กูแค่ไม่ได้เดินเท่านั้นเนี่ยโด พอมีเคราะห์ไม่โดนสักคน เอาโดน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  ตัวละบาทเปล่าวะเจมไอตัวละ5 บาทเปล่าวะ เอา
ตัวละ ตัวละ5 บาท
โดนตัวปุ๊บตัวละ5 บาท ขอแล้วกันนะเพื่อน <laughs> แตก เหี้ยกูโดนด้วย เออตัวละ5 บาทจริง นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ นี่แตกราคาได้50 บาทว่ะเจม เออ กูใช้สูตรโกงไอ้สัตว์ ศูนย์วงจักรตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลางริมนะริมนั้นเลย มันไม่ตายว่ะ
เอามือปอ ไม่โดนด้วยซ้ำ
เหี้ยไม่โดนได้ไงวะเอ้า ตัวใครตัวมันละ อืม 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 อย่าด้วยอย่า
อืม พี่หล่อน้อง
เหี้ย มาสุ่ม อุ้ย สุ่มมาแล้วครับผมได้ สีชมพู มา โอ้ยกูพลาดได้ไงเนี่ย เอาไม่พลาดว่ะโดนเฉย
อ้าวโดนอยู่วะ
โดนอยู่ กูโดนด้วย บางคนได้ลูฟี่ว่ะเพื่อน
ประมาณนี้แหละ
กูโดนสอง
โอ้โหไม่โดนเลย
ใช้สูตรโกงอย่างเดียวเลยกูอะ
โอ้ชิโก้นี่ว่า
<laughs> หลบอย่างเดียวเลย ใช้เนตรวงแหวน ไม่ใช้ละ โอ้ยเย้ยไม่โดน
อ้าวกูโดนใครไม่รู้อะแต่โดนอะ
อ้าว อ้าวโดนเฉย งง
เกือบตาย
อะไรเนี่ย กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด ใช้เนตร ผู้เผยถิ่น เลือดเหลือเยอะนี่ว่า มึงตรง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ งงกับเกมเลยครับผมท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย
โอ้รอบนี้ไม่โดนใครเลยวะ
กูโดน โดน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  มามะ จะเป็นกูนะกูจะเอาเลือดน้อยก่อน <laughs> นี่ไงนี่ไง นี่ นี่ นี่ผลักไปตกลงไป ตกลงไปตกลงไป ตกลงไปตกลงไป ขอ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  <laughs> เย้
โอ้ มันจะได้อย่างอื่นบ้างวะเนี่ย สุ่มแต่ละรอบ
กูได้อย่างอื่นไป อ่ะเสี่ยงดวง ตรงกลางใช่หรือไม่ โอ้ย you so much on his mind เอื้อกูโดน เอามึงโดนมึงเฉย มาตาท้ายมาครับผมท่านผู้ชม ตาท้าย โดนหรือไม่โดนหรือไม่กูโดนจังๆ เอื้อฮามิฮามิฮา ตาย เอาโดนมึงนี่หว่าไอ้เหี้ยกูทำร้ายเพื่อนไอ้ตัวเองได้ไงวะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่โดน เอาโดน ไอ้ยา ไม่ได้การละ โอ้ไม่ได้ เอาว่ะ โดน กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยอ้าย ไม่ได้การ ต่อตัวรอด
ก็กูโดนทีเดียวกูก็แตกแล้วแหละ
มึงไม่ใช้ Robux ว่าเพื่อน เฮีย เพื่อนผมแตกแล้วครับผมท่านผู้ชม เอาแล้วไง กูตัวการแล้วเนี่ย มันเล็งกูแล้วเนี่ยว้าเออนัดเดียวแตก เออ มาปิดเกมปิดคลิปมาเจม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะสนุกไหมถึงจะไม่มีเสียงอะไรก็ตามเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยตัดต่อ นะครับผมตัดต่อในเล่นไปสต็อปไป อะไรอย่างนี้นะครับผม นะ แต่ว่าสนุกนะครับผมได้เล่นกับเพื่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ